สวัสดีค่ะก็อยู่กับช่องแกต้า Channel นะคะ วันนี้จ้าจะบอกว่าตอนนั้น จ้าย้ายมาอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยบ้านจ้านะคะ จ้าจะบอกว่าจ้าใส่จะ ฟันเหล็กนะคะ แต่จะพูดไม่ชัดหน่อยนะคะเพราะ เพิ่งร้องไห้เมื่อกี้ไม่ใช่ เพิ่งแล้วแกเพิ่งถ่ายเมื่อกี้นะคะ จะบอกว่าเราจะทำยังไงไม่รู้ที่เรา จะนะคะ จะมาเรื่องดูราวของนักคอมนะคะ คนรู้ไหมคะว่านักคอมทำไมถึงตาย ว่า นักคอมติดเชื้อโควิด -19 แล้ว เมียเขาก็เป็นนะคะลูกสาวเขามากับแฟนเขาไงและเขาก็มาแค่กันสองคนแล้วน้องชายก็ติดโควิดแล้วก็ กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ ก็เลยมาแค่ ลูกสาวกับสะใภ้นะคะ และนักคอมก็ไปสู่บนฟ้านะคะ นักคอมสู้ๆนะคะแต่ตอนนี้ไม่สู้แล้วแหละตายไปหมดแล้วนะคะแต่ เราก็ มันก็ตั้งใจ ให้กำลังใจกับนักคอม นะคะ แต่ ตอนนั้นนักคอม อยู่บนฟ้าแล้วค่ะอยู่บนฟ้าแล้วนะคะทุกคนน่าจะถึงนักคอมมากเลยนะคะเนี่ย เราจะบอกว่าเราก็คิดถึงนักคอมเหมือนกันนะคะลูกสาวเขาก็จะคิดถึงแล้ววันนี้แม่เขากลับมาจากโรงพยาบาลมาอยู่ที่บ้านนะคะ แล้ววันที่30 เมษาค่ะ เขาตายเป็นวันนั้นเลยค่ะแล้ววันที่30 เมษายนนะคะ และลูกสาวเขาก็โทรหาแม่ ให้มาสวดมนต์แม่ก็สวดมนต์อย่างนี้นะคะ แต่รู้ไหมคะทำไมเราต้องมาอยู่คนเดียวอย่างนี้เพราะตากล้องไม่ได้มานะคะ รู้ไหมคะว่าตากล้องไปไหนคะไปสู่อากาศไม่ใช่สู่อากาศไปไหว้สวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะแต่ยังไม่มา จะพูดไปจบๆนะคะนาคอมอะค่ะ แต่นาคอมเป็นคนตลกใช่ไหมคะแล้ว มีคนบอกให้ด่าไอสัตว์ไอสัตว์อะไรอย่างนี้นะคะ คนน่าจะ คุณหน้า หน่อยนะคะ แต่ตอนนี้นครเข้าไปในห้อง ICU และเข้าไปเลย2 วันแล้วไม่ได้คุยกับลูกสาวอะไรเลยนะคะ แล้วมาวันที่30 เมษาตายเลยค่ะ แล้วคุณหมอโทรมาหาลูกสาว ตอนตี 2ตอน2 ทุ่ม ว่าคุณพ่อไม่โอเคแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่จะบอกว่า เราเคยไปดูเราเดินยูทูบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ เราจะอยากจะร้องไห้เลยเราพูดอะไรอย่างเงี้ยนักคอมนะคะ ตายด้วยอดลมหายใจไม่ออกอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ตอนนั้นเราร้องเพลงสบายๆและ มาเจอนักคอมอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีคนบอกว่า ให้ด่านะให้ด่าก็ด่าได้นะคะ แต่ตอนนั้นไม่ด่าแล้วอ่ะ กอดก็ไม่ได้ พูดขอพรอะไรก็ไม่ได้ เพราะเขาอยู่ในศพอยู่บนฟ้าแล้ว แล้ว โรเบิร์ตสายควันก็ตายก่อนนะคะ เราขอแค่นี้ก่อนนะคะแล้ววันพรุ่งนี้เช้าเราจะมาเรื่องโรเบิร์ตกันก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอลาก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ